ห้องน้ำเก่าไปห้องน้ำใหม่ในตู้ก็มีนะยี่สิบบาท
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ท้ายรถเรามีฟองน้ำไหม
ฮะ
ท้ายรถเรามีฟองน้ำปะ
ใช้ผ้าล้างให้เราผ้ามาให้
เออ
เอาผ้าเราขัดให้
ผ้าไม่เอาไว้เช็ดเหรอ
ฮะ
ไม่เอาไว้เช็ดเหรอ
มีเครื่องเป่าลมเช็ดมา
เป็นรอยเปล่า แล้วเราต้องเช็ดไอ้นี่อีกทีนึงอะ
มีเครื่องเป่าลม
น้ำยาไอ้ที่ลื่นๆอะ
แล้วไม่ควรทำมาแม่แล้ว
ล้างไป ข้างหน้าหน้าตัวเอง
ฮะ
ข้างหน้าหน้าไม่โดนเลย
เฮ้ยอยู่ที่อเมริกา
<laughs> พี่เขาบอกฟองน้ำมีขายยี่สิบบาทอันใหม่อ่ะ
มีขายอ่ะ
เออเอาไหม
เอา โอ้ยเราไม่รถเยอะ
เดี๋ยวต้องแลกเงินกับพี่เขาโหแล้วเปิดรถไม่ได้อ่ะ
ผมยึดบ้านพี่แล้วเนี่ย
<laughs> นี่ค่ะ มีเก้าอี้ให้ปีนด้วย
นะ
มีเก้าอี้ให้ปีนเช็ดหลังคา
ไปห้องน้ำเร็วเลย